สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ ทักทายกันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมทักทายกันที่ตลาดมินบุรีนะครับ เอาลูกไส้ใจออกมาครับผม U55 นะครับผม เอา U55 ออกมานะ นี่ครับผม เอามาสกัดนะครับผม สกัดและตักนะครับ ตักขนย้ายนะฮะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ว่างต่อหม้อนะครับผมทำป้ายของร้านเลข7นะครับผม นี่นะเป็นสาขาเปิดใหม่ของเพิ่นนะครับ ที่สถานีมินบุรีนะครับผม อันนี้ก็สกัดเรียบร้อยนะครับผม หัวสกัดวางอยู่หันนะครับ หัวสกัดวางอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ก็เป็นหลุมตอหม้อนะครับผม ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ U55 ตรงนี้คันนี้เป็นตู้แอร์ครับผม เย็นแน่มื้อนี้นะครับผมแต่ลูกไส้เอาลูกไส้หน่อยออกมาก็ บ่เย็นนะครับมันบ่มีแอร์ นะฮะ วันนี้นะครับผมมื้อนี้เดี๋ยวมาพอกับเทคนิคนะครับผม เทคนิคนะฮะ นี่ ไอ้ตัวนี้นะครับผม เป็น control safety นะครับผมแดงๆนี่ถ้าลงนี่ทำงานนะครับผม ฝั่งนี้นะครับผมถ้าเขาหันหน้านะถ้าเขานั่งอยู่เบาะนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ ถ้าโยกนะครับถ้าเขาดันไปข้างหน้าที่นะ นี่ ครับ arm ดีดออกไปแล้วครับผมเนี่ย arm ดีดนะครับผม นี่ นะครับ ดันไปข้างหน้านะฮะ มันจะดีดออกไปนะครับผม ถ้า นะครับถ้าเราดึงกับหลังนะครับผมนี่ถ้าเราดึงกับหลัง ดึงมาปืดเข้ามาข้างหลัง ไอ้ตัวนี้ก็จะลงมาครับ นี่ arm ก็จะดึงเข้านะครับผมตัว arm ตัว stick ต้องดึงเข้านะครับ ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้าย ถ้าไปซ้ายรถจะสวิงไปข้างซ้ายนะครับผม ถ้าเราตบมาข้างขวานะครับผมรถก็จะสวิงไปข้างขวานะฮะ ง่ายๆครับผม แล้ว control ฝั่งขวามือนะครับผม ฝั่งขวามือของเฮานะฮะ เอาดันไปข้างหน้าสี่ทิศเหมือนกันครับผม เนี่ยจะเป็นตัวควบคุมบูมนะครับ เป็นตัวควบคุมบูมนะฮะ ถ้าเฮาดันไปปุ๊บ เนี่ยมันจะสั่งการให้บูมลงครับผม ถ้าเราดึงขึ้นนะครับผมถ้าเฮาดึงขึ้นปืดขึ้นมานะครับผมบูมตัวนี้ก็จะขึ้นมานะจะสั่งการให้บูมขึ้นนะครับผม แล้วถ้านะ ถ้าเกิดว่า เอาหงายออกนะครับผม เราผลักนะเราผลักไปข้างขวาบุ้งกีก็จะหงายนะครับผมถ้าเราผลัก control มาฝั่งซ้ายบุ้งกีก็จะคว่ำนะครับผม สำหรับน้องๆหนูๆท่านใดนะครับผมที่จะสนใจนะฮะที่สนใจเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับผม คนไหนที่ชอบนะในด้านการขับแมคโครนะครับผมนี่ ระบบที่ใช้นะครับผม ใส่เป็นระบบแคทเดอร์พี่น้องเด้อ นะครับผมระบบที่ใช้นะสำหรับน้องๆหนูๆที่ว่าสิฮัด control Cat นี่เขาเรียก control Cat ตัวนี้นะครับผม ฝั่งซ้าย ดันออกบูมก็จะดันออกนะครับผมตัว arm ก็จะดันออกคือกันนะครับถ้าเราดึงเข้าตัว arm ก็ดึงเข้านะครับผม ตบมาฝั่งขวาก็จะสวิงขวานะครับผมตบไปฝั่งซ้ายรถก็จะสวิงซ้ายนะครับผมฝั่งนี้คล้ายๆกันนะครับผม ถ้าเราลงนะสั่งการในบูมลงนะครับผมแต่ถ้าเราดึงขึ้นบูมก็จะขึ้นนะครับผมตบไปฝั่งซ้ายนะครับบุ้งกีก็เข้านะครับผมตบไปฝั่งขวาบุ้งกีหงายนะครับ นี่สำหรับน้องๆหนูๆท่านใดนะครับผมที่ อยากจะหัดขับแมคโครนะครับผม เอาตัวอย่างนี้ไปนะครับผมสำหรับคนไหนที่ชอบ control โคมัสึนะครับ ฝั่งขวาเหมือนกันทุกอย่างครับผมสับกันที่สวิงนะครับผม เนี่ยสับกันที่สวิงนะครับ ของแคท จะตบไปด้านข้างนะครับซ้ายขวาแต่ของโคมัสึนะครับผมจะผลักหน้าเดินหลังผลักหน้าถอยหลังอย่างนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสับกระดิ่งเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ